แล้วไปทำอะไรที่น่าน
ไปเที่ยวไง ทำอะไร
มีอะไรเที่ยว
ไม่รู้ไม่เคยไป ไปดูว่ามีอะไรบ้าง สวัสดีครับผมอาร์ตนะครับจาก QDAP GO ครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปน่าน เช่ารถแล้วเรียบร้อย มีอยู่2ยี่ห้อมั้งมี Avis กับ เหมือนเป็นท้องถิ่น ยังไงทุกคนก็ควรจะมาเช่ารถนะมันง่ายสุด
นี่เรากำลังจะไปไหน
First time in น่าน ไปร้านข้าว ใช้อัลกอริทึม ของ Google ในการ search
ก็คือ ใช่ก็คือเปิด Google แล้ว search เลยว่า
ซึ่งอร่อยหรือไม่อร่อยก็ไม่รู้
ร้านอาหารแถวนี้
มันก็อาจจะแบบ แค่คนรีวิวเยอะๆ แล้วก็เราก็เลยเชื่อมันไปว่ามันน่าจะดี คือก็ประทับใจตอน landing นะ เพราะเราไม่เคยมาน่านเราไม่เคยเห็นภูมิภาคของแบบ คือไม่เคยเห็นสภาพแวดล้อมของประเทศเนี้ยว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย พอมัน landing ลงแล้วแบบมีแต่ภูเขาแล้วมันสวยอะ
อันนี้ก็คือป้ายต้อนรับนะครับ
เหวี่ยงแล้วว้า
ถึงแล้ว
ถึงแล้วว้า อะไรก็ไม่รู้
อ้าว
ใน Google เอา ว่าอะไรเนี่ยวันดาข้าวแกง
วันดาเขาแก่
อุ้ยคนเยอะอยู่
แต่รีวิวดีมากใน Google
หรอ โอ้ยส้มตำส้มตำ
ส้มตำด้วย
นี่นะครับขนมจีนน้ำเงี้ยว
เสียงดังๆหน่อยเสียง
ขนมจีนน้ำเงี้ยวแต่จะบอกว่าอันเนี้ยคือที่สุด กินก่อน
เอาละ เป็นไงบ้าง
อร่อย ถูกมาก250 บาท กินไปแบบ
ทั้งหมดนะ
ส้มตำหมูสะเต๊ะหนมน้ำเงี้ยวเกาเหลาข้าวซอย2จาน ปีโป้ แล้วก็น้ำอะไรกัน
น้ำกระเจี๊ยบ
250 บาท
แล้วเราจะไปไหนอ่ะ
กำลังจะไปที่พักที่แรกนะครับต้องบอกก่อนว่าทริปเนี้ยเราจะไปทั้งหมด4วัน3คืนแล้วก็ทุกคืนเนี่ยก็คือจะไม่ซ้ำกันเลยที่พัก แล้วก็เราจะไปอำเภอปัว2คืนแล้วก็อำเภอบ่อเกลือ1คืนอำเภอปัวจะมีไป COCO VALLey 1คืนแล้วก็อีกโรงแรมหนึ่งเป็นโรงแรมแบบจำชื่อไม่ได้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยอะไรเงี้ย
A few moments later.
ถึงแล้ว
ก็สวยนะ ดูดิมีอ่าง แต่ก็ไม่ได้เห็นภูเขาอะไรขนาดนั้น ตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวยๆได้ ไม่ชอบช็อกโกแลตอ่ะคือเหมือนอำเภอปัวเป็นอำเภอที่ ยังอยู่ในแบบพื้นที่ราบส่วนใหญ่ มองเห็นวิวภูเขา บ่อเกลือน่าจะเป็นขึ้นไปทางเขตภูเขาแล้ว โรงแรมที่นี่มันเป็นโรงแรมแบบอารมณ์แบบในเมืองหน่อยมีความแบบเป็นแบบคาเฟ่ฮอปอะไรอย่างเงี้ย COCO VALLEY ชื่อโรงแรมชื่อคาเฟ่
ใช่ ซึ่งที่เนี่ยมันปลูกโกโก้ด้วย
ใช่มีไร่โกโก้แล้วก็งงว่า ไม่ให้คนพักเข้าไปเดินต้องเสียเงิน350นะ ก็ไม่ถูกนะเดินไร่เนี่ย
สั่งมาเป็นแบบ super dark ไอ้ดี
คือเราไม่ชอบช็อกโกแลตเรากินช็อกโกแลตไม่เป็นแถวนี้มันก็ดูแบบ hip ๆมันจะมีแบบเป็นแบบคาเฟ่อยู่กลางนาอะไรอย่างเงี้ยแต่จะมีอยู่มา 2-3 แห่งมั้งที่มันดังๆ
อืม
เจอกันครับ ก็เมื่อคืนเนี่ยเรานอนที่ HOMU VILLA ครับผมต้องบอกก่อนว่าในน่านเนี่ยโรงแรมต่างๆเนี่ยมันจะไม่ได้แข่งขันกันในแง่ของการดีไซน์เท่าไหร่เพราะว่าที่เนี่ยเน้นการที่อยู่ของธรรมชาติแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็น โรงแรมที่เป็น local ไม่ได้มี chain ใหญ่ๆเข้ามาเปิดนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าที่เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ในแง่ของการที่อยากพักผ่อนจริงๆ แล้วก็พูดถึง facility ต่างๆในห้องพัก รวมถึงสถานที่ที่เขาออกแบบไว้ครับผมว่าค่อนข้างตอบโจทย์มันมีมุมถ่ายรูปเยอะมีความเป็นรีสอร์ทแบบผ่อนคลายแบบคุยกับคนรุ่นใหม่จริงๆนะฮะงั้นเดี๋ยวผมลองพาทัวร์ให้ดูนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย
A few moments later.
เขาบอกว่าให้แต่งกายให้เรียบร้อยแล้วดู
เออว่าไม่เรียบร้อยทำไงดีอ่ะแม่งกระซิบรักเนี่ยเหรอ
ใช่
นี่คือตั้งแต่สมัยหน้าเลยปะ ใจประตู
ใส่ขาสั้นไงเออ
ยังไงวะ
อย่างนั้นแหละ
อย่างนี้เนาะ
อืม
ตรงเนี้ยเป็นโซนที่เหมือนแบบเป็น feel แบบวัดพระแก้วอ่ะโซนพระราชวังโซนแบบที่ทำการต่างๆรวมอยู่ตรงนี้หมดเลยแล้วว่าสวยอ่ะ
แล้วมีพระราชวังเหรอ
ก็นี่มันเคยเป็นนี่ไม่ใช่หรอเคยมีผู้ปกครองนครไม่ใช่หรอ
มีเจ้าเมืองนคร
เจ้าเมืองก็มันก็ต้องมีความแบบเจ้าเจ้าป่ะ นี่ไงนี่ไงโอ้ดูดิ
อ๋อเป็นภาพวาดแบบโบราณ
ยุคไหนเนี่ยพศอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ
คนน่านสมัยก่อนเขาแต่งตัวแบบนี้เหรอสัก สักทั้งขาเลยอะ มีความแบบเท่อยู่นะ
เขาสักเหรอ
น่าจะสักนะดูดิ ร้อน
แล้วไม่ถอดผ้าถุงเนาะดูชอบ
ชอบจริตเวเนซุเอลา ขอบคุณที่ติดตาม QDAP GO นะครับผมครับหวังว่าทุกคนคงจะชอบ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ